มาแล้วครับผม รถด่วน ห้าสอง เชียงใหม่กรุงเทพ ก็รับห่วงทางสะดวกอีกตามเคย ก็ไม่ได้รับบ่อยนะฮะ นานๆทีจะรับนะครับ ด่วน ห้าสอง นะครับ หลังจากที่รับห่วงทางสะดวกเสร็จแล้ว รถจะไปจอดทิ้งที่นครสวรรค์นะครับ ลพบุรี อยุธยา รังสิต ดอนเมืองหลักสี่ บางเขน นิคม รถไฟ กม สิบเอ็ด ชุมทางบางซื่อ สามเสน และสถานีกรุงเทพนะครับ นะ วันนี้จะได้หัวจากอะไรครับ ฟังจากเสียงหวีดเมื่อกี้นี้ จี เอ หรือเปล่าไม่รู้ หรือจะเป็นฮิตาชิ เพราะว่าเสียงมันคล้ายกัน นะฮะ โอเค รับห่วงนะครับ ต้องค่อยๆมา โอเค ไฟเขียวแล้ว จี เอ นะฮะ หมายเลขอะไร ด่วน ห้าสอง นะครับ นะ จี เอ ครับผม สี่ห้าสี่เจ็ด อ่า ปปหลายสีน้ำเงิน นี่นะครับ รถด่วนยามราตรีนะฮะ เฮ้ย มีรถนอนชั้นสองพ่วงมาด้วย แจ๋ว โอ้ คนเยอะมาก เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ อ๋อ รถนอนชั้น ชั้นสองหนึ่งคันฮะ สุดยอด คิดถึงเลยอ่ะ